ถ้า 1 ช้อนโต๊ะสามารถตักน้ำตาลทรายได้ 12.5 กรัม แล้วหากต้องการตักน้ำตาลทราย 1.5 กิโลกรัมใส่ภาชนะ จะต้องตักทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ เอาสิ่งที่โจทย์ถามเนาะ ก็คือต้องตักทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะนะคะเนาะ ไว้ข้างหลังเนาะ ไว้ฝั่งขวาเนาะ ตรงนี้ถ้ามี 1 ช้อนโต๊ะ 1 ชอตอ น้ำตาลทราย 12 กิโลกรัมไว้ข้างหน้า น้ำตาลทราย 12.5 กรัม ได้ 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าต้องการตักน้ำตาลทราย 1.5 กิโลกรัมใส่ภาชนะ 1.5 1.5 ตรงนี้หน่วยเป็นกรัม ตรงนี้ต้องแปลงให้เป็นกรัมเหมือนกัน คูณ 1,000 กรัม ได้ เทียบบัญญัติไตรยางค์ 10 ตรงนี้ 1 ช้อนโต๊ะส่วนด้วย 12.5 คูณด้วย ตรงนี้คูณกันแล้วได้ 1,500 1,500 หารด้วย 12.5 เวลาหารทศนิยมทำให้มันเป็นไม่มีทศนิยมก่อนเนาะ โดยการที่เอา 10 มาคูณ ตรงนี้ก็จะได้ 125 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 15,000 ก็จะคูณกันได้ปกติ ก็จะหารกันได้ปกติ 125 หาร ได้ 1 125 คูณ 1 ได้ 125 ลบกัน ตรงนี้ 4 ลบ 2 ตรงนี้ได้ 5 นะคะ ขออภัยเขียนผิด ดึงศูนย์ลงมา 125 คูณ 2 125 คูณ 2 5 2 10 2 5 10 0 2 2 4 บวก 1 เป็น 5 2 1 2 ได้ 250 ใน 0 ตอบ 220